อังกฤษและสหรัฐครับ แน่นอนว่ามันคือการประกาศสงครามครับ เขาจะโจมตีทางอากาศกับกลุ่มกบฏฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมน โดยสหรัฐเนี่ยเขากล่าวหามาตลอดนะครับว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยใช้ฐานในเยเมนในการโจมตีเรือสินค้าแล้วก็เรือรบในฐานทัพสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง โดยสหรัฐอเมริกาครับจะส่งเครื่องบินไอพ่นล่องหน เอฟ สามสิบห้า บี ไปจัดการ ส่วนอังกฤษนะครับก็จะใช้โดรนที่ติดตั้ง อาร์ เอ็กซ์ ไนน์ ในการทำภารกิจนี้เช่นเดียวกัน โดยฐานทัพของสหรัฐแล้วก็อังกฤษเนี่ยทั้งหมดที่อยู่ในตะวันออกกลางเตรียมแล้วครับที่จะไปสู่สงครามครั้งนี้ สหรัฐและอังกฤษครับจะทำสงครามกับกลุ่มฮูตีในเยเมนภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงที่กำลังจะถึงครับ ซึ่งณขณะนี้ครับเครื่องบินไอพ่นของกองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยบินไปเหนือซาอุดีอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมแล้วงานนี้เกิดขึ้นแน่นอนสงครามใหม่